ไอ้เหี้ยไหมไอ้สัตว์ แนะนำความองศาประมาณสองร้อยเป็นเวลาห้านาที ใช่ใช่ไหม ใช่เหรอ ดูสูตรไหนมาวะ คุณไม่คิดว่าจะต้องปรับเป็นห้าร้อยองศาเหรอ ไม่เป็นไร ตอบแบบมั่นใจไม่เป็นไร นะ ให้มันจริงเถอะ ไม่ใช่วางยากูนะ ข้อความ โอ้โห เล็กมาก ขอโทษฉันไม่สามารถมาได้ พายุหิมะรุนแรงมาก ไม่นะ อะไรอะมองไม่เห็นอะ ฉันต้องการ จัดการกินไม่คิด เดี๋ยวตอนนี้ เป็นผู้ชายสนุกสนุก เขากำลังแสดงอย่างน่ากลัวล่ะ ฮัลโหล อะไรวะ อะไรอ่ะ อ่านไม่ออก เฮ้ย เอาไอ้สัตว์ไฟไหม้ เกมซ่อนหาตอนกำลังทำอาหารล่ะ แน่นอนไม่มีทำไม ไม่คิดว่าเป็นไอเดียที่ดี ใช่ แล้วตอนนี้ไฟไหม้ ปิดไฟดิ ไฟไหม้ ไหม้ โอเค คุณเริ่มได้ คุณกำลังเล่นอยู่ ฉันนับถึงสิบฮะ ดูเหมือนฉันจะหลับไปที่ชั้นใต้ดิน ไม้กลัวไปที่นั่น จะไปที่นั่น ใต้บันไดดูเหมือนจะซ่อนได้อย่างดี ไอโม่ซ่อนอยู่ที่นั่น กูไปชั้นใต้ดินแล้วกันนะ พอเอาไอ้เหี้ยใต้บันไดกับชั้นใต้ดินก็เหมือนกันไหมเนี่ย อุ้ยเหี้ยไหมไอสัตว์ ไปไหน นับเวลา นั่นกูไปละ มันใช่เวลามันได้ซ่อนหาไหมเนี่ยไอ้บ้า กูซ่อนแล้วเหรอ อ่ะ มึงจับกูไว้เกิน ไม่ยากเลย เออ ไม่ยากจริง ฉันคิดว่าหาคุณน่ะจะยากเลย เพราะว่าไม่สามารถหาคุณได้ โอเค ตอนนี้เป็นเวลาของฉัน ที่จะซ่อน คุณควรปิดตาเริ่มคิดเลข แล้วกูจะหามึงเจอไหมเนี่ย ฮะ เอ๊ะ ฉันต้องการให้คุณเข้าไปในห้องซักรีด ได้ยินบางอย่างอยู่ข้างบน ดูเหมือนจะเป็นสิ่ง เป็นผีเจ้าของบ้านกำลังพูดถึง ห้องซักรีด ไม่อยากขึ้นไปเลยเอาตรง ไหนว่าห้องซักรีดห้องไหนวะ แล้วไม้มึงไม่ดูเหรอไม้ อ่ะ นี่ไง เจอแล้ว เข้าใจแล้วนะเพื่อน มึงก็ซ่อนไม่ต่างจากกูเลยเนี่ย ฉันคิดว่าฉันได้ยินบางสิ่งบางอย่างจากชั้นบนในห้องเก็บของ โกงฉันครั้งเดียว อับอายฉันสองครั้ง อับอายให้ฉัน เออ นี่ อับอายกูเลย อับอายให้กูซะ ห้องเก็บของไหนอะ ยังไม่ได้เปิดดูแต่ละห้องเลยเนี่ย ฉันไม่ได้ล้อเล่น ฉันได้ยินจริงๆ ได้ยินบางอย่าง ไม้เป็นผู้ชายนะ มึงเป็นผู้ชายทำไมมึงขี้กลัวเงี้ย นี่กูเป็นผู้หญิงเนี่ย ฉันฉันว่าฉันได้ยินบางอย่าง นี่เหรอห้องเก็บของ คุณจะขึ้นไปข้างบนเหรอ แล้วมึงจะเข้าไปซ่อนทำไมอ่ะ ด้านฟ้าอยู่คุณลองไปดูไหม แล้วทำไมให้กูขึ้นไปดูมึงไม่ขึ้นไปกับกูล่ะ โอ๊ย เปิดไฟ แล้วให้กูขึ้นมาคนเดียว ไอ้ไม้นี่ แมว ไอ้ไม้กลัวแมว ไอ้ไม้ แมว ไอ้สัตว์ มึงกลัวอะไร แมว มันคือแมว คุณโอเคไหม เกิดอะไรขึ้นข้างบนนั้น มันเป็นแมว มันคือแมว มึงกลัวอะไร ฉันกังวลไปสักครู่ ดูเหมือนว่าเธอกำลังกระหายอาหาร เออ มึง มึงหิวแหละ มึงหลอนน่ะ ไปกินข้าวกันเถอะปะ ปลาที่ทำมาเสร็จหรือยังเหอะ ไม่ มาเล่นซ่อนหาอีกรอบกันเถอะ มันสนุกก็บ้าแล้ว มึงกลัวแมวเนี่ย มึงสนุกอะไร ไม่ไม่สามารถคาดเดาได้ตำแหน่งที่ฉันซ่อน จะไปซ่อนไหน ซ่อนในโรงรถ โรงรถกูอยู่ไหนวะ มันใช่เวลาเล่นไหมเนี่ย โอ้โห แล้วซ่อนไกลซะด้วย ประตูอยู่ไหนวะ กูเข้าทางไหนวะ เอาประตูมันอยู่ไหนวะ ประตูอยู่นี่ ไอ้ไม้จะเจอไหม ห้านาทีต่อมา อ้าว อ้าว เออ มันก็อ้าวเหมือนกูเลย คุณมาถึงที่นี่แล้ว ฉันใช้เวลาพอสมควรในการหา ตอนของฉันปิดตาที่สวยงามตอนนี้ มึงประหลาดเนี่ยไหม ฉันเหนื่อยแล้วเวลาก็เกือบจะถึง ดูเหมือนว่าเขาจะซ่อนอยู่ในบ้าน แต่กำลังจะกลับไปทำอะไรสักอย่างก็ตาม อันนี้คือเกมซ่อนหาใช่ไหม ฉันควรไปให้อาหารแมว คือ คือไม่สนใจไอ้ไม้และ ให้อาหารแมวดีกว่า โอ้ย เราต้องขึ้นไปข้างบนให้แมวนะ แมวจ๋าแมว เราเป็นทาสรักแมว เอากูขึ้นไม่ได้ แมวจ๋า อาหารลูก อยากลูบจังเลยอ่ะ ค้นหาไหม ไอ้ไม้อยู่ไหน ทำเป็นลืมมันได้ปะ แบบลืมไหมอ่ะ เฮ้ย สิ่งที่กำลังเกิดขึ้น เกิดอะไรขึ้น ลุงอะ ลุงอะมาทำอะไรในบ้านหนูเนี่ย แล้วแขนแบบนั้นคืออะไรอะ ทำไมในโลกนี้คุณถึงอยู่ในห้องน้ำ <laughs> ทำไมในโลกนี้ลุงมันอยู่ในห้องน้ำหนูเนี่ย อุ้ย ไม้มึงมาจากไหน ช่างกำลังแก้ไขหัวใจน้ำ คุณประสบปัญหากับส่วนนี้บ้างไหม ฉันควรแจ้งให้เราทราบก่อน ใช่ ทำไมไม่พูดอะไรเลยอยู่ก็เข้ามาเนี่ย นี่คือบ้านของฉัน ฉันไม่ต้องการ ต้องแจ้งให้คุณทราบ ฮะ คุณต้องแจ้งดิ ไม่ ไม่เคยมีใครแก้ปัญหาเหลวไหลโดยไม่มา ไม่ใช่ไม้ก่อน คุณแก้ไขอะไร บ้างนะเด็ก อาจจะไม่ได้แก้ไขอะไรเลย ฉันคิดว่าคุณไม่รู้ว่าควรใช้อุปกรณ์อะไร เฮ้อ คุณอยู่ในนั้นมานานเท่าไหร่แล้ว ลุง มึงแปลกนะเนี่ยลุง อ้าว สองนาทีก่อน ถ้าคุณได้ยินอะไร ก็คงเป็นเสียงผีในชั้นล่าง นี่มึงโทษผีเหรอ เออทำไมไม่มาพรุ่งนี้ มาทำบ้าอะไรวันนี้ คุณกำลังขอให้ฉันออกจากบ้าน เออดิ ก็นี่ฉันอยู่ตอนเนี้ย ไม่ ไม่ ตาลาย โอ้ย ตาลาย โอ้ ไอ้ไม้ทำอะไรเนี่ย ฮะ ไม้มึงทำอะไรเนี่ย ลุง ลุงช่วยไม้หน่อยดิ ไอ้ไม้ ถ้าพวกคุณไม่ชอบที่ฉันแก้ก๊อกน้ำ ฉันจะปล่อยให้มัน โอ้แล้วประเด็นคืออยู่ชั้นสองบ้านกูด้วย ลุงไปแล้ว อย่าปล่อยผู้ชายคนนั้นเข้ามาอีก เขาดูแปลกๆ ฉันคิดว่าเขาคงจะทำอะไรบางอย่าง เขาอาจไม่ อืม วันนี้เป็นวันแปลกๆ เขาไม่ทำอันตรายก็บ้าแหละ ห้องน้ำ ดูเหมือนว่าทุกคนอยู่ในบ้านนี้ ที่เราเช่ามา ใช่ กูเป็นคนเช่า แล้วลุงบอกเป็นบ้านลุง เป็นบ้านลุงได้ไงก็หนูเช่าอยู่ หวังว่าคุณจะโอเค ฉันไม่โอเคอย่างแรง กระโดดเข้ามา <laughs> ใช้คำว่ากระโดดเลยเหรอ คุณไม่สามารถคาดเดากับผู้ชายคนนี้ได้ ระวัง รักคุณ รักเธอด้วย ดีนะมีเพื่อนเป็นห่วง นี่กูได้กินข้าวแล้วใช่ปะ ในที่สุด แล้วลุงแม่งไม่ปิดบ้านให้ด้วยนะ มันล็อกไม่ได้อะบ้านเนี่ย ไม่ อ้าวเฮียไก่กูไหม ไก่กูไหม หืมไฟลุก อาหารรสชาติดีมาก โดยเฉพาะ อยากยิ่งเพราะเราจับมาเอง เฮ้ย เดี๋ยวขอย้อนแป๊บ กูไปตกปลา แต่กูกินไก่ ไอ้ไม้มึงโกงกูปะเนี่ย ฮะ กูตกปลาแต่กูได้กินไก่ อะไรเนี่ย ใช่ไหม เมื่อกี้เห็นเป็น เป็นเด็ก เป็น เป็น เป็นน่องไก่แล้วทุกคนเนาะ เออ กูเห็นเป็นน่องไก่ แต่กูไปตกปลากูได้แดกน่องไก่ มันคืออะไรเนี่ย เอามึงไปแล้วเหรอไม้ ไป ไม้มึงไปแล้วเหรอ มึงทิ้งกูเหรอ เออ ไม่ได้ทำอะไร พักผ่อนที่นี่ดี มึงอยู่กับกูดิ มึงจะไปไหนอะ อย่าลืมปิดประตูทั้งหมด โอเค โอเค แล้วไม้ทิ้งกูอยู่บ้านคนเดียว ทั้งที่ว่าลุงประหลาดนั่นเพิ่งจะไอ้นี่ไป ว่าไง คุณกอดฉันก่อนที่ฉันจะเดินทาง มึงไปเลย ไม่ใช่ตอนนี้ไหม มึงไปไหนมึงก็ไปเลย กูไม่กงไม่กอดมึงหรอก อ้าว กูบอกว่าไม่กอด มึงก็ให้กูกอด อ่ะกอดก็กอด กอดแล้วทำไมต้องลอยขึ้น แล้วดูมันวิ่งออกไป ทิ้งกูซะละ เป็นวันที่ยากมาก เราไม่ไหวที่จะได้พักผ่อนอย่างสมควร บ้านไม่ล็อกไปนอนละ นอนนอนนอน มีพิซซ่าอยู่ตรงที่นอนด้วย โอเค สวัสดีทุกคน สามนาฬิกาตีสามมึงตื่นมาทำไม ได้เสียงเคาะป่ะ มีเสียงเคาะประตู โอ้ยทำไมกล้องมันเดินงี้วะ โอ้โอ้โอ้กล้องกูเป็นอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ย สวัสดี คุณรู้ไหมว่าตอนนี้กี่โมง เออ มึงรู้ไหมว่าตอนนี้กี่โมงเนี่ยมาเคาะประตูเนี่ย ดูนี่สิเพื่อน ฉันรู้ว่าไม่ใช่ การกระทำที่ดี ฉันกำลังอยู่ เพื่อมารับฉัน แต่เขาเกิดหิมะขึ้น โอ้ยร้อนเปิดพัดลมก่อน มาเหมือนไอ้เนี่ยกบที่เกาะอยู่ตาม อะไรอะ ที่มันเกาะอยู่ตามหน้าต่างตามเลยไอ้กบเขียวๆอะเหมือนเลยแต่แค่มึงดำอะ อากาศด้านนอกเริ่มหนาวมากฉันเป็นฉันและอุถุยและคุณเป็นคนใจดีให้ฉันเข้าไปก่อนแล้วกูไม่เห็นหน้ามึงอะ คุณสามารถโดนเธอขอโทษแต่ฉันไม่สามารถช่วยคุณได้กูให้มึงเข้าดีไหมวะ ให้เข้าดีปะ ให้เข้าดีไหมวะ อ่ะอ่ะให้เข้าก็ได้ สงสาร น่าจะเป็นผู้หญิง คุณไม่ต้องการสิ่งนี้ คุณไม่จำเป็นต้องทำสิ่งนี้กับฉัน มันจะไป มันจะไม่ดูดีเลยกับคุณ คาดมาหาคุณ ฉัน ไม่ให้คุณเข้าไปจบเรื่อง ฉันไม่เชื่อในสิ่งที่เรียกว่า โอเค ไม่ต้องเข้ามาจบ กู กูให้เข้าไม่เข้า คุณจะทำไมฉันหนาวที่นี่ ฉันไม่ได้พาคุณไปข้างนอกในหิมะนะ คุณไม่คิดว่าฉัน เห็นคุณและเด็กน้อยคนนั้นกำลังตกปลา อ้าว นี่แอบดูกูเหรอไอ้เหี้ย เฮ้ย ทำไมต้องมาเกาะอะไรต้องมาเสียเวลานอนนะเนี่ย จะไปนอน ไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจ ในเมืองแห่งนี้จริงๆ ฉันไม่เคยเห็นรถบรรทุก บรรทุกอะไร ทุกทีคุณจะเรียกตำรวจ ตามใจชอบเหมาะกับตัวคุณ แต่ แต่อะไรอะ แต่ขอบอกความจริงคุณได้รับสิ่งนี้ แล้วดูแม่งเดินดิ เรียกตำรวจ เรียกยังไงอะ อ๋อโทษอันนี้ ตำรวจจะรับกูไหมเนี่ย ฝากข้อความ เสียงให้เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบขอบคุณ เฮ้ นี่มันฉุกเฉินบางคนกำลังพยายามบุกเข้าในบ้านฉัน กูต้องไปซ่อนไหนเนี่ย คุณตำรวจมันจะเข้าบ้านหนู ข้อความของคุณ ได้รับการตรวจสอบแล้ว ในไม่ช้าตำรวจจะเข้ามา ภายในหนึ่งชั่วโมง แทบขาดใจตายหนึ่งชั่วโมง ฉันควรโทรหาไมค์ ไอ้ไมค์ มึงไม่น่าไปเลย มึงไปไหนเนี่ย โอ้ไม่ ฉันไม่ควรให้ปล่อยให้ใครเข้ามา เข้ามาหรือเข้าไป เข้าไปฉันนอนไม่ได้ตอนนี้ ใช่ ไม่ควรนอนอย่างแรง อีกไม่กี่นาที ผู้ชายนะกลัวมาหากูถึงบ้านเลย กูต้องเปิดประตูให้มันด้วย เออ ไอ้ที่ถือในมือนั่นคืออะไรลุง ค้อน ไม่ ฉันจะไม่กันวงกับพวกเขาอีก โดยวิธีการนั้นคือผู้ชายที่อยู่กับคุณก่อน ไหม ใช่ เขาไปแล้ว เขาออกไปแล้ว เขาจะกลับมาในไม่ช้า ใช่ ต้องพูดอย่างนี้ เวลาอยู่บ้านคนเดียวทุกคนอย่าบอกว่าเราอยู่คนเดียวเด็ดขาด ถ้ามีไอ้คนโรคจิตแบบนี้มาที่บ้านนะ คุณอยู่คนเดียว ใช่ไหม ไม่ กูไม่ได้อยู่คนเดียว กูมีแมวอยู่บนห้อง จริงปะล่ะ ไม่ได้อยู่คนเดียวนะ กูมีแมวอยู่บนห้อง อย่างไรก็ตาม กูอนุญาตให้มึงเข้าหรือยังเนี่ย ไอ้ตะลุงประหลาดเลย คุณหมายถึงอะไร อ้าว ลุงตัวจริงบอกว่าไม่ได้อยู่มาสามเดือนแล้ว แล้วนั่นไม่ใช่เขา แล้วมึงเป็นไผ่ กูวิ่งออกไปเลยได้ไหม แล้วกูปิดประตูไม่ได้ด้วยนะประเด็น โอ้โห กูจะบ้า นี่ไม่ใช่ลุงตัวจริง แล้วกูอยู่นี่หันไปไหน ส่งข้อความได้ไม่ช้ามาก คุณจะส่งข้อความไปยังใคร คนที่รู้จัก คุณคือใคร คุณไม่ได้เป็นเจ้าของบ้านใช่ไหม อันข้างบนแล้วกันดูปลอดภัยกว่า จริงเหรอ จริงไม่จริงก็เรื่องของกู ขอบคุณสำหรับการแวะมา เราจะยังไม่ไล่นะ เราจะได้แบบทำให้เขาไม่รู้ตัวว่าเขา เรารู้เลยว่าเขาไม่ใช่เจ้าของบ้านอะ คุณแน่ใจไหม บางทีฉันควรอยู่ต่อ ไม่ต้องอยู่ ไม่ต้องการให้อยู่ด้วย ไปเลย อัญเชิญลุงออกไปค่ะ เข้าใจไหมเนี่ยลุง ลุงมึงมองกูอยู่หรือเปล่า ลุง อะไร ที่นี่คือบ้านของฉัน ฉันไม่ออกไปไหน ฉันจะออกไปเมื่อไหร่ก็ได้ แต่กูอยู่ไง กูเช่าอยู่เนี่ย มึงบอกว่าเป็นบ้านของมึง แต่กูเช่าอยู่ ถ้าเป็นบ้านของมึงแล้วมึงจะปล่อยให้กูเช่าทำหาอะไรเล่า คือฉันต้องออกจากสถานแห่งนี้ในคืนนี้ ตาลุงเขามองอะไรอยู่วะ มึง มึงดูตาลุงดิ มันเขแหม บ้านหลังนี้แหละคุณอะไรเหรอ อ๋อ กูซ่อนไหนได้อ่ะ อ้าว อ้าว ลุง อ๋อ ตำรวจมาแล้ว เมื่อกี้ไอ้ลุงแม่งจะเอาค้อนทุบตีกูทั้งทั้งที่ตาตัวเองเขงั้นอะ จับได้แล้ว อู้ ตำรวจแล้วไหมมาถึงพอดีเลย โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ สำหรับการที่โมนะ มา มาแบบ มาอ่านข้อความแต่ละอันนะ แบบยากอยู่เด้ มองไม่เห็นนะ ก็แบบถ้าพูดผิดๆถูกๆ หรือพูดแบบติดๆขัดๆ ก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวโมเชื่อว่าถ้าโมทำไปเรื่อยๆ มันจะพัฒนาขึ้นนะ โมจะพัฒนาขึ้นและจะทำให้คลิปสนุกเพื่อทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ